สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมา เอส พี Center Car ของเบงนะฮะแล้วก็วันนี้เราอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับปากซอยเสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพนะฮะ วันนี้นะฮะมามัดรวมนะครับกับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับแบรนด์รองนะครับเป็น เจ็ด ที่นั่ง ไซส์กลางนะครับด้านหลังผมนี่เลยนะครับ MITSUBISHI XPANDER นะครับนะเป็นตัว Cross แล้วก็ตัว จี ที นะครับสามคันนะครับเลขไมล์หลักหมื่นนะครับเป็นปีใหม่ด้วยปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับใครที่สนใจอยู่นะฮะผมบอกได้เลยนะว่าห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะฮะรถของเราทุกคันนะการันตีบอดี้โครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับนะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับนะลูกค้าได้รถไปนะครับมั่นใจแน่นอนนะครับแล้วก็ถูกใจแน่นอนนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปชมนะครับสามคันนี้นะผมจะรบกวนนะฮะคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องนะครับ เอส พี Center Car ของเบ้งด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาได้ลงคลิปใหม่นะครับคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับนะฮะคุณลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันก่อนเลยนะฮะคันนี้นะฮะจะเป็นเจ้าตัว XPANDER นะครับ หนึ่งจุดห้า จี ที Cross นะครับ ออโต้นะครับตัวนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับอ่าเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน กิโลนะฮะ ลักษณะพิเศษของคันนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับคือเจ้าของเก่าได้เปลี่ยนยางได้ใส่ rack หลังคาได้ใส่จอด้วยแล้วก็ได้เป็นรถนะครับมือเดียวด้วยนะครับค่าตัวคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับนะ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทผ่อนก็จะอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับเป็นตัวเครื่องเบนซินนะครับ หนึ่งจุดห้า ก็ดีไซน์ด้านนอกนะก็ถือว่าดูสปอร์ตนะฮะดูสปอร์ตเลยแหละนะครับไฟหน้าจะเป็น Full แอล อี ดี นะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้ากระจังหน้าจะได้เป็นสีดำโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวนี้รัดด้วยกับตัวยางนะฮะโอตานินะครับนะเป็นยางล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ สวยๆเลยนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้านะฮะกุญแจ Smart Entry นะครับผมนี่แล้วก็กระจกของเขาเป็นระบบ Immobilizer ด้วยนะครับติดฟิล์มติดกันสาดติดรูปติด rack มาให้เรียบร้อยนะครับแบรนด์มาตรฐานเลยนะนี่เลยนะครับอ่ะด้านหลังนะครับรถคมสันต่างๆเดิมๆนะฮะด้านหลังไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ อ่ามีเซ็นเซอร์มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับภายในนะครับ ก็คือเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรถได้ดีมากนะมาพร้อมกับพรม diamond cut นะครับรอบคันเลยนะครับแล้วก็ตัวน็อตนะครับหน้าหลังไม่มีขยับแอร์ก็จะเป็นแอร์ราวแล้วนะฮะ นี่เลยนะครับผมอ่ะ นะผมบอกได้เลยว่าใครสนใจนะฮะห้ามพลาดนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในนิดนึงนะฮะ นะตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะ พิเศษกว่าคันอื่นนะครับเพราะว่าเขานะฮะติดจอมาให้นะครับนี่เลยติดจอมาให้เรียบร้อยนะครับดูหนังฟังเพลงสบายๆนะฮะแล้วก็ด้านหน้า นะครับ
เราอยากไปสอนฟังเพลง
ด้านหน้าเป็น push start นะฮะ พวงมาลัย multi cruise control นะครับ เลขไมล์สองแสนแปดนะครับ จอ Android นะครับ เอ้ยสองหมื่นแปดโทษทีนะฮะ เพิ่มศูนย์ไปอีกนะสองหมื่นแปดนะครับ นี่เลยนะฮะ แล้วก็จอ Android นะครับ เกียร์ออโต้ ซี วี ที แล้วนะครับ มีกล้องมาให้เรียบร้อยนะครับ กล้องหน้าหลัง นะครับ อ่ะ เราผ่านนะครับ คันแรกไปแล้วนะครับ นะ คันนี้ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับ คุณลูกค้าสนใจนะครับ แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็โทรมาได้ ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ เก้า แปด นะครับ หรือว่าแอดนะฮะไลน์มาได้เลย อ่ะ เดี๋ยวไปกันแบบไวๆเลยนะฮะ คันที่สอง คันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เลขไมล์นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน เช่นเดียวกันนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ นะ ปี ยี่สิบเอ็ด สีขาวนะครับ มีคันเดียวในร้านด้วยนะครับ ตัวออปชั่นฟังก์ชันต่างๆเดิมๆนะฮะ ตัวรถนะครับ นะฮะ ตัวรถไม่มีนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะครับ ส่วนตัวรถทั้งนี้นะ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ไฟหน้า Full แอล อี ดี นะครับ คันนี้ก็จะได้เป็นยางนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ นะ ล้อห้าก้านแบบนี้นะครับผม รายละเอียดนะครับ ภายนอกนะฮะ มี roof rack มาให้นะครับผม ด้านท้ายไฟท้ายต่างๆนะครับ รถไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ แล้วก็ ภายในตัวนี้นะครับ ก็จะได้เป็นสเต็ปเดิมโรงงานเลยนะครับ นะ ไม่มีพรมไม่มีอะไรติดมาให้จอก็ไม่มีนะครับ คันนี้นะฮะ อ่า นะครับ ก็สนใจก็สามารถนะครับ แคปหน้าจอนะฮะ โทรมาได้เลยนะครับ คันนี้ ห้าแสนสี่หมื่น ห้าพัน นะครับ อันนี้เลยนะครับ ก็เป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า แล้วก็คันสุดท้ายนะครับ คันนี้ จะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ ไมล์ สองหมื่นหกพัน เท่านั้นเองนะครับ นะ ตัวนี้ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน นะ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า จี ที นะครับ ไม่ใช่ตัว Cross นะ เป็นตัวท็อปเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นตัว จี ที นะครับ ไฟหน้านะครับ ยังเป็นฮาโลเจนอยู่นะครับ อ่า ไฟหน้าฮาโลเจน ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ รถจะได้เป็นสีเทานะ อ่า ล้อยางคันนี้นะครับ ยางจะเป็นยางนะครับ Bridgestone Ecopia นะครับ นะ ล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับ นะ ซึ่งจะต่างกับตัว Xpander Cross ที่เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ ไม่มี roof rack มาให้นะครับ นะ ถ้าเป็นตัว จี ที ธรรมดาไม่มี roof rack มาให้ สเกิร์ตก็ไม่มีนะครับ อ่า มีกล้องถอยหลังนะครับ มาให้ ด้านท้ายนะครับ ก็เป็นเบาะหนังสีดำล้วนนะครับ นะ ซึ่งจะแตกต่างกับตัว Cross ที่เป็นดำน้ำตาลนะครับ นะ แอร์ราวแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านในหน่อย ด้านหน้านะครับ ก็จะได้เป็น push start เหมือนกันนะครับ เป็น push start เหมือนกันพวงมาลัย multi cruise control นะครับ จอจะได้ขนาดเล็กกว่านะครับ เกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับผม ก็นะฮะใครที่สนใจคันไหนยังไงนะครับ ก็ติดต่อ มาได้เลยตามเบอร์ด้านล่างนะครับนะตามเบอร์ด้านล่างนี้หรือว่าเดินทางเข้ามาดูรถมาทดลองขับนะฮะที่ เอส พี Center Car ขงเบ้งนะครับเสรีไทย เจ็ดสิบ ได้ทุกวันเปิดเวลา เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะครับ ก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับ MITSUBISHI XPANDER นะครับ น่าใช้มากนะครับ ไมล์ไม่ถึง สามหมื่น ทั้ง สาม คันเลยนะฮะแล้วก็ค่าตัวนะครับ ถูกนะครับกว่าป้ายแดงนะครับเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ใครที่สนใจก็นะครับ อย่าคิดนานจองให้ทันนะครับ แล้วก็จัดโปรโมชั่นพิเศษออกรถนะครับ เดือนนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะครับ เอาไปเที่ยวก่อนนะครับ แล้วก็ ออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมา เอส พี ทิตคาของเบ้งนะครับ ก็ขอตัวลาก่อนนะฮะเดี๋ยวมาชมนะฮะใหม่ว่าคลิปหน้าผมจะรีวิวรถรุ่นไหนต่อนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่อง เอส พี Center Car ของเบ้งของเราด้วยนะครับสวัสดีสวัสดีครับ